ปานหรือไฝที่ติดตามตัวเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นใครมา แล้วการที่แกลบไฝพวกนี้ออกมันเป็นเหมือนกับการ reset ใหม่อ่ะ เข้าใจปะ reset เรื่องไม่ดีอ่ะมันโอเคเว้ย แต่แกไป reset เรื่องที่ดีออกด้วยอ่ะ แกไปจี้ไฝดีออกอ่ะ แล้วแกรู้ไหมเนี่ยว่าที่แกทำไปเก้าข้อมันก็ถูก reset ไปด้วยนะ ที่แกทำไปเก้าข้อมันก็ถูก reset ไปด้วยนะ
แล้วทำไมพี่ไม่บอกผมอะตั้งแต่แรกอะ
บอกอะไรไม่เห็นแกถามเลย
ก็พี่เป็นคนบอกให้ผมไปเอาพวกไฟอันนี้ออกเองไม่ใช่เหรอ กว่าผมจะทำได้อะไอ้เก้าข้อเนี่ยกว่าจะทำได้กว่าแม่งจะยอมให้ทำ
ทำไมแกพูดไม่ดีกับพี่เลยวะนิว เคยให้เกียรติพี่บ้างไหม พี่ก็พูดด้วยดีๆนะ แล้วเก้าข้อที่ให้ทำอ่ะ แกทำต่อเนื่องบ้างไหม
มันไม่ได้ตามผมแล้วผมก็ไม่ได้ทำ พี่คิดว่าไอ้ผีเปรตนั่นมันจะมาหลอกผมอีกเหรอ มึงมาเหอะ เตะแม่งคว่ำ
ปากดีเข้าไปนิว
สิบพิธีกรรมเอาชนะเจ้ากรรมนายเวร ถูกยกเลิก เพราะผมไปเอาไฟออกและผมต้องเริ่มทำมันใหม่ทั้งหมด ผมจะไม่ทำมันแล้ว และผมเลิกทำไปตั้งแต่เรื่องมันเงียบไปแล้ว แต่ถ้ามึงจะกลับมา ผมจะสู้ด้วยวิธีของผม สู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่งไปเลย และระหว่างนั้น ผมก็ได้เจอของชิ้นหนึ่ง มันเป็นเหมือนเครื่องรางเหมือนของมีอาคมอะไรสักอย่าง คือเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ที่เดิมนะแล้วตอนเช้าผมจะถามแม่ผมว่าแม่ผมได้เอามาไว้หรือเปล่าเพราะว่ามีแค่คนเดียวที่จะเข้ามาในห้องผมก็คือแม่ผมซึ่งไอ้ของพวกเนี้ยแม่ผมอะเคยเอามาแขวนเว้ยเดี๋ยวผมให้ดู อย่างอันเนี้ย แม่ผมก็เป็นคนเอามาแขวนในห้องนะซึ่งแม่ผมจะเอามาแขวนเฉพาะตอนที่ผมป่วยหนักมากๆซึ่งตอนนี้ ผมไม่ได้เป็นไร แล้ว อันนี้ มันมาได้ยังไง อืม ไอ้เหี้ย ชัดเลยยิ่งผมเข้าใกล้กับเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่เหมือนผมจะยิ่งมีเซนส์เกี่ยวกับไอ้ของดำพวกนี้ แม่ เจ้าได้เอาอันนี้เข้ามาในห้องบ่ บอก
แล้วจะอยู่ใส่หน้าไปใส่
ในเมื่อแม่ของผมไม่ได้เป็นคนเอามาไว้ มีคนหนึ่งที่เคยเข้ามาในห้องของผม และเข้ามาบ่อยด้วย ไอ้แบงค์ ผมจะลองโทรหาแบงค์ดูนะทุกคน ลองหลอกถามดูว่ามันได้ลืมอะไรไว้ในห้องผมหรือเปล่านะ
ฮัลโหลพี่
แบงค์
ครับ
อ่า ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่เฮือนพี่
อยู่เฮือน มา มาหาได้บ่
เฮ็ดหยังนะ
มาหาแป๊บนึง
ครับครับครับจักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวไป
โอเค
เร็ว
มาแล้ว มาแล้ว ฮะ มานี่มัน
สวัสดีพี่
ดีครับ
เฮ็ดหยัง
ได้ลืมอะไรไว้ในห้องไหม
ลืมหยัง
ลืมตอนที่เคยมา ได้ลืมอะไรไหม
ลืมหยัง
ลืมบ่ล่ะ
คิดก่อนบ่มั่นใจเอาหยังมาวะ
ของที่แบบไม่ปกติอะ
บ่มีนะพี่
บ่มี
บ่มีนะ
แน่ใจ
แม่น
แน่ใจ
อีหลี
เออบ่มีหยัง
เอิ้นมาแค่เนี้ย
แค่นี้ ทุกคนเห็นพิรุธอะไรไหม ผมเชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ว่ามันเป็นของของไอ้แบงค์ ทุกคนคิดว่ามันพูดจริงไหมวะ ผมไม่เชื่อวะ ครับทุกคนครับ ก็วันนี้เราจะมาถ่ายเพลงกันนะครับ ก็ผมจะมาหา location นะครับว่า location มัน นี่แหละครับ ข้างหน้านี้นะครับ เป็น location ที่แบบเราจะถ่ายเพลงกันครับ เพลงต่อไปก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เป็นเพลงที่แบบผมตั้งใจทำมากนะครับ ก็แบบ ฝากด้วยนะครับ ช่องร้องเพลงนะครับ ช่อง New Music นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ครับตามนั้นแหละครับ โอเคทุกคน ผมเอาใส่กระเป๋ามาแล้วนะ มันเล่นเกมอยู่ แม่งมันไม่ใช่ของผมอะ เราก็ต้องคืนเจ้าของเดิมเขาปะวะ โอเคทุกคน เรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหลพี่นิว
ว่า
รู้สึกแปลกๆ
แปลกๆอะไร
มันเหมือนมีอะไรแบบรอบข้างผมตลอดเลยพี่หมาเห่าหมาหอนแบบสองสามวันติดกับฝันแปลกๆอะพี่แต่เมื่อกี้อะคือฝันแบบโดนบีบหัวอะตอนนี้ยังเจ็บหัวอยู่เลยอะ
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงนี่พี่
แค่นี้ก่อนนะ
อ่ะ
แค่นี้ก่อนนะ ไอ้เหี้ย ถ้าไม่ใช่ไอ้แบงค์มันจะเป็นใครวะ ไอ้เหี้ย ฮะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่นี่ผมรู้สึกผิดเลยนะ ถามพี่วาฬเลย จบจบ สวัสดีครับ ผมโทรแบบ
ว่าไง
ไม่บอกฟ้าบอกฝนเลย คือผมไปเจอของชิ้นหนึ่งที่มันเหมือนผ้าแดงอะพี่ แล้วมันถูกมัดด้วยสายสิญจน์อะ ถ้าไม่ใช่ของมันเอามา ผมจะรู้สึกผิดไงคะเนี่ย
ถามหน้าถามหลังนะทำอะไรเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย
ก็มันไม่ใช่ของผมไง
แล้วแกรู้ได้ไงว่าเป็นของน้องแกเนี่ย
พี่ ไม่รู้อะ
เรากลับมาเดี๋ยวนี้ ให้ไว
เอากลับ แล้วถ้าผมเอากลับมา ผมเอาไปทิ้งนะ
ห้ามทิ้งนะ ไม่งั้นแกก็จะได้ไปตามเก็บเหมือนกุมารรอบที่แล้วอ่ะ
ถ้าเกิดมันไม่ใช่ของแบงค์ แต่การที่ผมเอาไปใส่กระเป๋ามันแบบนั้น ผมรู้สึกผิดว่ะ รู้สึกผิดที่ พาแบงค์มันมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนนี้ผมอยู่บ้านของแบงค์นะ ผมจะลองเข้าไปถามให้รู้เรื่องเลยว่ามันใช่ของเขาไหม หรือว่าไม่ใช่ โอเค
ว่าพี่นิว
ฮัลโหลแบงค์
ว่า
อยู่บ้านไหม
อยู่อยู่ทำไมพี่
ไม่มีอะไร แค่นี้แหละ นี่ผมกำลังจะเข้าบ้านคนอื่นโดยที่แบบไม่ได้ขออนุญาตเลยนะทุกคน หวังว่าเขาจะไม่ว่าผมนะ โอเค ไป ไหนบอกว่าอยู่บ้านวะ เงียบเลย
อ้าว
ผมอยากจะถามอะไรบางอย่าง มันเป็นยังไง
แบบ ผมฝันว่ะพี่ฝันแบบฝันซ้ำๆอ่ะพี่เคยเป็นไหม
เคยเป็นแล้ว
ผมฝันว่าโดนบีบหัวไว้แรงมากอ่ะจนผมแบบตื่นมาพร้อมเสียงร้องตัวเองอ่ะตอนนี้เลยผมยังเจ็บหัวอยู่เลยเนี่ย
ฮะ แล้วแกคิดว่ามันเป็นอะไร
ไม่รู้พี่ผมไม่เคยเป็นแบบนี้ไง
มันมีอยู่วิธีหนึ่ง
อะไรอะพี่
แกต้องไปกับพี่วะ
ไปไหนอีก
จะได้รู้ไงว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ไปตอนนี้เนี่ยนะ
เออ ช่างมันเถอะ ตามมานะ หยิบกุญแจรถแล้วก็ตามมาเลย ไป รู้ใช่ไหมว่าตรงนี้คือที่ไหน
รู้สิ
ผมบอกทุกคนก่อนนะว่าตรงนี้คือป่าช้า ผมมีเรื่องอยากจะสารภาพคุณคือ ผมโดนเจ้ากรรมนายเวรตามรังควานชีวิตผม ผมรู้ว่า มัน น่ารำคาญขนาดไหน วันนี้ เชี่ย ของจริง มันเหมือนมีคนดึงหลังกู เหมือนมีคนดึงเสื้อว่ะอาการของคุณตอนนี้คือมันเหมือนมันกำลังเริ่มมีอะไรบางอย่างซึ่งผมรู้สึกผิดที่พาคุณมาเอี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลย
สรุปเป็นที่พี่ใช่ไหม
ไม่จะบอกว่ากลัวที่จะโดนตกเหมือนชะตากรรมเดียวกันไงเออก็เลยอยากจะพามา ติดต่อกับแม่งว่า มันต้องการอะไร
จะทำไง
เดี๋ยวให้ดูนี่
เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่
รู้ไหมมันคืออะไร
รู้เห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว เฮ้ยพี่
ผมแม่งอัดอั้นตันใจมานานแล้วทุกคนที่ผมจะโดนรังแกอยู่ฝ่ายเดียวจนถึงวันนี้กูยังไม่รู้ว่าแม่งต้องการอะไร วันนี้มันเป็นโอกาสดีแล้วแหละที่แกเจอแบงค์ มันจะได้รู้ๆกันไปว่าแม่งต้องการอะไรกันวะ กล้าไหม
จริงๆผมไม่เชื่อนะ แต่อยากเจออยู่อะ
พี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แบงค์ แบงค์ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
แก้วไปไหนแล้ววะ
ไปตามกลับมาดิ